มาแล้วครับผมสำหรับ skin Gloo ครับที่เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าพี่รีวิวหน่อยไม่เห็นพี่รีวิวเลยดูดิโอ้โหแค่ฉากเปิดตัวแม่งก็กวนส้นแล้วอ่ะ <laughs> ดูดิโอ้โหผมชอบมากนะครับผมตามันโตๆอ่ะเพื่อนๆดูดิโอ้โหแม่งเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะเพื่อนๆดูเอาตีเอาเอาตีเอาตีแมงกะพรุนเอาตีตี <laughs> ตีเรือตัวเอง โอ้ยอย่างปั่นเลยครับผมแล้ว skin นี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าจะฮาขนาดไหนครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆดูท่าเดินของมันเนี่ยโอ้โหเก้นักเลงนักเลงกล้ามโตครับ แต่ว่า skin มันเหมือนแบบไอ้นี่เลยนะ <laughs> ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆรู้ว่ามันเหมือน skin อะไรนะครับผมรูปทรงลักษณะมันครับดูดิ <laughs> ดูดิตาแม่งโตๆแล้วมันเดินนะ <laughs> โอ้ยังปั่นเลยครับผม skin นี้นะครับคะแนนเต็มสิบนี่ให้สิบเลยนะ โอ้ดูครับโอ้โหดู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  skill effect อุ้มเอ้าได้ kill นะเพื่อน เพิงวอดได้ไหมเนี่ยหน้าโดนนะอุ้มโดนสวยนี่ไงกระแทกไปหนึ่งที แม่งเท่ดีอะเพื่อนๆดูดิเพื่อนๆลองดูตาไปเดี๋ยว <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ย skin อยากปั่นเลยครับผมแล้ว skin นี้ คือมันมีอยู่ warp หนึ่งนะ warp แบบเท่ๆ warp อะไรที่มันแบบ bye bye อ่ะที่ว่าว่ามันบอกมือ bye bye อ่ะเออเขา ไอ้นี่มาใหม่เว้ยโคตรน่าซื้อเลยนะเพื่อนๆ warp อ่ะ เออเขาเรียกว่า warp ผมเห็นต่างชาติมันใช้ไง ตอนแรกผมว่าจะหาซื้อหน่อยนะครับผมนะแต่ว่า อืมไม่เอาดีกว่านะครับผมเปลืองเพชร <laughs> โอ้มโอ้ดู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  <laughs> คือผมชอบจังหวะที่มันโดนแบบ skill นะตะกี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันคือแบบเวลาแบบไอตัวไอตัว Gloo skin เนี่ยเวลาแบบมันโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีอย่างเงี้ยตามันจะเหลือกๆยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆดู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  <laughs> ตามัน ตุยแน่เออสวย เรามาอยู่ในโหมดคลาสสิกนะเพื่อนๆเพราะว่าในโหมด rank มันเล่นไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าคือมันแบนกันทุกเกมผมก็ไม่คือเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะผมทำแม่งทั้งวันเลยนะก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะกูเนี่ยงงเหมือนกันต้องคือถ้าเกิดจะเล่นกูใน rank เนี่ยคือ แม่งต้องลงทีมเว้ยถ้าเกิดไม่ได้ลงทีมอะคือมันไม่มีทางได้เล่นอยู่แล้วอะ ผมก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานอะก็เลยมาทำในคลาสสิกเลย เพื่อนๆอาจจะได้เล่นนะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะได้ดู skin Gloo นะครับผมไม่งั้นเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ดูนะ skin นี้นะ มันมันแบนจริงจังอ่ะเออคือแบบมันแบนแทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับกูเนี่ยมันมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ แต่จริงๆมันก็โหดแหละไอตัวเนี่ยอ๋อเอ้ยดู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 ท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งนี่อย่างหลอน มาดิ อันนี้ดูดูดูเวลาแบบมันโดนตีตามันจะโตๆนะครับผมนะ <laughs> ดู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  เออแล้วมาดูมันยิ้มดิโอ้ถ้ามันมีฟันข้างหน้ายื่นออกมาเป็นสองซี่นี่มันจะฮากว่านี้เยอะเลยนะ <laughs> ดูดิ เวลาแบบโดนตีแล้วตามันจะโตๆอะ โอ้ยผมชอบจังหวะที่มันแบบว่า speed วิ่งอ่ะเพื่อนๆมันคือมันปั่นเข้าไปใหญ่เลยนะเวลามัน เวเวลาแบบมันวิ่งอ่ะเวลาแบบมันมี speed วิ่งเร็วๆใช่ไหมคือหน้ามันจะดูแบบว่าตกใจอ่ะ <laughs> มันจะรั่วเลยครับผมแล้วเจอ skin นี้เข้าไปเลยครับ skin ราคาแค่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับแต่ตอนนี้มันน่าจะหมดอ่าโปรโมชั่นแล้วแหละชิบหายแล้วกูกูตุยแล้วอ๋ออ๋อดูหน้ามันดิเพื่อนดูหน้ามัน <laughs> ตีไอ้ไอ้ ulti โอ้โห ulti ไม่ทัน โอ้ยคือปอมยิงเจ็บไปหน่อยวะ ดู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 ท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งไม่งโคตรปั่นนะดู <laughs> ท่าวิ่งอ่ะคือไม่ก้มหัวลงอ่ะ แล้วผมชอบไอ้ตรงโหนกๆมันนะไอ้ตรงข้างบนหัวมันอ่ะโหนกโหนกๆอ่ะ <laughs> ผมมองมาแล้วผมนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งของผู้ชายอ่ะ <laughs> แม่งเหมือนใช่เลยอ่ะ โอ้ยกูจะรู้อะไรวะเอ้าห้าวห้าวนี่ครับสิงไปเลยหนึ่งสองบุ้มเรียบร้อยอ่ะมึงเพลิงวอดตุ้ม เพลิงวอดเอาเรียบร้อยผมก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะมึงก็ยิงเจ็บเหลือเกิน <laughs> โอ้โหยิงตาวงตาเหลือกเลยโอ้ถ้าตุยเป็นโคตรเท่อะ โอ้จังหวะตุยนี่แม่งเท่มากอะเพื่อนๆมันแบบโยกไปโยกมาแล้วก็นอนนิ่งๆเนี่ย <laughs> สุดจัดไว้ตัวนี้นะครับ โอ้โห ดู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  โอ้กูเล่นคือผมบอกเลยว่า เล่นไม่ไหวว่ะนะครับผม skin นี้นะครับแม่ง แม่งกวนตีจัดอ่ะเพื่อนๆ ตุ้ม ไม่ต้องหนีไปไหนเพลิงวอดเลยเดี๋ยวกูรอตุ้มเรียบร้อยโอ้ยเพลิงวอดเร็วไปหน่อยครับ ล้านหนึ่ง skill ล้าน skill หนึ่งล้านไม่เอากูสิงเลยนะเพื่อนนี่ไงโอ้โหตุยตุยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ดูดิดูดิท่าวงท่าตุยมันเกรียนจัดอะ มาดิมาแล้วไปไหนแล้วเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยแล้วมาดิร้านยังไงร้านยังไงร้านยังไงเอามาดิสองหนึ่งแล้วไงอ่ะโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ ulti ปุ๊บหนึ่งสองอ้าวสองผิดทางว่ะ <laughs> ที่ผ่านแล้วแม่งไม่ตุยแล้วอย่างงี้ ผมน่าจะตุยเองเนี่ยแล้วมันไม่มีใครช่วยมันตีเลยวะโอ้มึงก็รู้งานเกินดูดูดูท่าวิ่ง <laughs> เข่งขึงแบบ เออมาดิโอ้วิ่งวิ่งวิ่งเออมาดิมาดิวิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่ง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  โอ้แม่งเอ้ย ulti ยี่แปดวิเอ้ยคือไอ้กู๊ดเนี่ยนะครับผมคือถ้าอยากให้ skill ulti มัน cooldown ภายในสามวินะครับผมต้อง kill ศัตรูให้ได้นะครับ ถ้าเกิด kill ได้เนี่ย ulti มันจะ cool มันจะติด cooldown แค่สามวิเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอุ้มดูดิโคตรแรงอ่ะอุ้มอีกทีเดียวกูขอ kill ได้ไหมอีกทีเดียวอุ้มเออ <laughs> ดูดิท่าตุยอันเต้เต้เต้ แม่ชอบอ่ะจังหวะท่าท่าตุยมันนะครับผมเหมือนมันออกกำลังกายยังไงไม่รู้นะครับ นอนเขาเรียกว่านอนเล่นนะ <laughs> ปั่นจัดเลยว่ะชอบอ่ะ skin นี้นะครับ แต่แม่งประเด็นคือมันลง rank คือมันแบนกันทุกเกมอ่ะร้อยเปอร์เซ็นคือถูกแบนอ่ะเพื่อนๆผมก็ท้อว่ะเอาจริงนะเอาเรียบร้อยครับแบบนี้ตุยแน่แม่จ๋าครับตุ้มดูหนีไปไหนล่ะตุ้มสวยเรียบร้อยเฟเบอร์ขอบคุณจ้า <laughs> เฟเบอร์บอก โอ้โห ไม่น่าตีเลยนะครับผมนะ หนีไปไหนหนึ่งไปก่อนแม่งเอ้ย มันน่าจะรอดแล้วครับผมปล่อยมันปล่อยมัน รอดก็ปล่อยมัน อย่าไปแหย่ดูดูดูเฮ้ยลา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 ดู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 ลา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 ตาโตตาเลือกเลยมึง เหนื่อยจัดไงกูบอกแล้วให้มึงลดหุ่นหน่อยนะ เออ แม่งหัวมึงลีบมากนะ แต่ตัวมึงแม่งอ้วนตึบเลยอะ โอ้จะหลุดว่ะอ้าวเรียบร้อยแบบนี้ครับ สิงปุ้มเรียบร้อยบ๊ายบายจ้าตุ้ม เพิงวอดไม่ต้องใช้นะ โอ้มันโหดจริงครับ ถึงว่าทำไมคนมันแบนนะเพื่อนๆ เป็นผมผมก็แบนนะโอ้แม่งโหดเกิน ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มสวย แรงจัดเลยนะครับผม โคตรแรงครับ แล้วแบบ ulti คือมันป่วนจัดเลยนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันคือมันคือมันออก skill ได้เยอะครับดูดิเนี่ย แล้วก็สิงปุ๊บหนึ่งสองตายเห็นไหมดูดิโอ้ยแต่ว่า cooldown เราติดสี่วินะตะกี้เราไม่ได้ kill นะอ๋อถ้าเราช่วยเหลือ ถ้าเราได้ช่วยเหลือก็ cooldown แค่สี่วินะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราได้ถ้าเราได้ kill มันก็จะ cooldown ทันทีเลยนะ ใช่ใช่ไหมวะผมว่ามันมันก็ยังติด cooldown สามวินะเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวไปหาค่าสักตัวก่อนนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ครับ สิง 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 เออหนึ่งสองตุ้ม ตุย โอเค ติด cooldown เหมือนกันนะครับผมห้าวินะ ถ้าเราได้ช่วยเหลือก็ติด cooldown ห้าวิเหมือนกันนะครับผม นอกจากเราจะแบบว่าศัตรูตัวนั้นรอดนะครับ ถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นรอดอ่ะ มันจะติด cooldown นาน อ๋อ เข้าคือผมก็เพิ่งรู้ <laughs> เพราะปกติผมก็ไม่ได้เล่นฮีโร่ตัวนี้นะเพื่อนๆ อืมทาวิ่งนี่แดกขาดแล้วผมบอกให้นะ มาเดี๋ย ไม่ต้องหนีไปไหนครับสิงตุ้มเรียบร้อยแล้วผมน่าจะรอดไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยปั๊บวิ่งเกือบตุยอ่ะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วอ้าววิ่งมา skill สองมาผมฝักผมโซ้ยเลยนะมาเดมาเดนี่ครับเรียบร้อยแบบนี้สิงเลยครับเรียบร้อยครับบ๊ายบุยจ้า <laughs> ไม่ต้องหนีไปไหนเพื่อนอันแน่ skill ดักไว้ ไม่รอดตุ้ม อาจารย์อาจารย์อาจารย์วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว Panic ชื่อมันชื่อ Panic ใช่ไหมไอตัวเนี้ยเออ skin Panic ดูเดี๋ยวเอาดูดู <laughs> จังหวะแม่งวิ่งเนี่ยนะผมเวลาแบบมันกด skill แล้วมันวิ่งอ่ะคือมันจะแบบอ้ามาคือมันจะอ้าปากค้างไว้อ่ะ <laughs> อย่างอย่างปั่นเลย skin เนี่ยเรียบร้อยได้หนึ่งแน่นอนครับ โอ้ย ulti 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 สวยเรียบร้อยครับได้ kill แน่นอนครับ ตุ้ม <laughs> หัวลั่นคือได้ kill ไม่ว่าแต่เลือดเต็มนี่แหละนะครับผมนะ นี่คือความโหดของฮีโร่ตัวนี้เลยนะ ได้ kill ไม่ว่าเลือดมึงเสือกเต็มอีกนะเวลาสิงอ่ะ เขาเรียกว่าขี่คอเลยครับผมนะ ปลักขิกขี่คอ <laughs> ปลักขิก เออ ดูดูดูวิ่งดูวิ่ง โอ้จะหลุดเลยว่ะไอ้เหี้ย skin นี้ ไม่ไหวไปคือไม่ไหวบอกไหวนะครับผมเจอ skin นี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับเซเบอร์ครับไปไหนโอ้โหชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปแล้วกูไปอยู่แล้วอ๋ออ๋อเจ็บโอ้ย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 ตาบุกตาเหลือกหมดแล้วโอ้ย โอ้ยดูดิโหท่าตายแม่ง มาดิไอไปไหนเดี๋ยวเราหูยเยอะเยอะแบบนี้สวยน่าได้ kill สักตัวครับสิงขี่ข้อวับแดกแม่งเลยครับโอ้ยเขาเรียกว่าแดกนะครับผมเออ skin มันเป็น skin กินนะเพื่อนๆเห็นไหมเออจังหวะมันขึ้นขี่คอตะกี้นะครับผมคือมันกินนะมันเขมือบเข้าไปเลยนะครับผมจังหวะตะกี้นะครับโอ้โหกูแทงนะเพื่อนกูแทงนะอีหนูนี่ไง ตามต่อตามต่อได้อยู่อ่าลานลานเอาลานลานกับลานเอาบวกกันเอาลานกับลานบวกกัน <laughs> เออ สกอร์เราพุ่งไปเป็นสิบเอ็ดแล้วนะครับถึงว่าทำไมคนแบนกันนะครับแม่งโหดจริงว่ะ คือมันเป็นฮีโร่ที่มันแบบว่าถ้าลงโซโล่คือมันป่วนมากครับคือทีมของตรงข้ามเขาแบบสยองอ่ะถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ คือถ้าได้ขึ้นคอเมื่อไหร่ถ้าได้เขมือบเมื่อไหร่นะครับผมคือศัตรูก็จะไม่กล้าตีใช่ไหมเพราะว่าถ้าศัตรูตีเนี่ยก็ยิ่งทำให้เพื่อนที่โดนขี่คออ่ะมันตุยเร็วไง แม่งโกงจริงนะครับผมนะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็ nerf ดูจากทรงแล้วนะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะมาฮิตช่วงซีซั่นสามสิบแปดซีซั่นสามสิบเก้าเองนะ เดี๋ยวผมผมว่าเดี๋ยวพอซีซั่นสี่สิบก็น่าจะโดนโดน nerf แล้วนะครับ อุ้ยเยอะเยอะแบบนี้เอาหน่อยวะเพื่อนติดเรียบร้อยขี่คอขี่คอสวยเรียบร้อยครับไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนนี่ไงมาเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเอา เอานี่ไงตบครับหน้าไปตบ แต่มันเริ่มยิงเราเจ็บแล้วนะลานแม่งดันยาวเลยว่ะเฮ้ยลานเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยลานดันยาวไม่มีใครวับกลับมาวะน่ะ ชิบหายแล้วลาน ได้เป็นเกาะสะท้อนเลยครับ มาเด้ใครกลัวที่ไหนอ่ะ ของเรามันแน่นเอี้ยอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้นะเอาคาป้อมเลยดีไหมเนี่ยมาดิเพื่อนเอามาดิตุ้มอันติสวยเรียบร้อยหายครับตุ้มเรียบร้อยแบบนี้ไม่รอดครับโอ้โห คา จังหวะแม่งวิ่ง <laughs> ชอบมากเลยว่ะคือชอบคือผมชอบอยู่ท่าเดียวคือจังหวะมันวิ่งนี่แหละ จังหวะมันวิ่งมันตีนดีนะครับ ตามันเหลือกๆเลยอ้าวดูดิตอนมันกลายร่างเป็นตัวเล็กๆเห็นปะ โอ้จะหลุดเลยไอ้เฮีย skin ที่อะไรครับเนี่ย โอ้ย อ่าเรียบร้อยสิงหัวสิงสิงนี่อ่าไม่ต้องหนีไปไหน เอาไปดิเพื่อนตีไปดิวาเลติน่าอ่ามึง skill มาหน่อยเพื่อนเออมึง skill มาหน่อยเออนั่นแหละแค่นั้นแหละแหม กาดใจคอที่กาดจะไปช่วยกูตีนะพวกมึง <laughs> จบแล้วนะครับแบบแบบนี้นะน่าจบเกมได้ครับ เมลิสามาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยโดนไอ้โหแม่งเอ้ยโดนไอ้นี่เฉยเลยว่ะ ติดไปเนี่ย โหแม่งเอ้ยขี่คอไม่ได้ชิบหายแล้วกูตุยแล้วมั้งเนี่ยใจเย็นเฮ้ย help me help me help me ไม่รอดแล้วบ๊ายบุยอ้าอ้อโยกไปโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็นอนนิ่ง <laughs> สงสัยว่าเราต้องตุยบ่อยๆอ่ะเพื่อนๆดูดิถ้าแบบโจมตีปกติมันก็แบบฮาแล้วแล้วเพื่อนๆนะ แม่หม่ำเขาเรียกว่าหม่ำเท่งโหน่งนะครับ skin เนี่ย <laughs> skin เป็นฮาจริงเลยครับเออคือแค่เห็น skin ท่าเดินก็แบบว่าตลกแล้วอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรเยอะเลยนะครับเหมือนเราเวลาเราดูตลกใช่ไหมเราเจอหน้าคนอ่ะทั้งๆที่เขายังไม่ได้แสดงนะครับผมแม่งก็ตลกแล้วอ่ะ <laughs> ไอตัวนี้ก็เหมือนกันไอแพนิคเนี่ย <laughs> ตลกชิบหายครับผม skin แม่งอ่ะเออเฮ้ยดูตามันเหลือกดิ <laughs> ดูมันโดนดูมันโดนโจมตีแล้วมันยังยิ้มอีกชิบหายตุยแล้วเนี่ยโอ้โห อ่านี่รวบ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 สวยเรียบร้อยขี่คอหนึ่งสองตุ้มช่วยตีหน่อยเพื่อนเออช่วยตีหน่อยเออเดี๋ยวเราสวยเดี๋ยวเราเออเออมาดีมาดีก็มาดีครับหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วเก็บก่อนหนึ่งสองขี่คอตุ๊บเรียบร้อยครับเก็บหมดแบบนี้โอ้โหโคตรแรง <laughs> นี่มันปวดจัดเลยครับเพื่อนไม่ขี่คอขี่คอขี่คอเขมือบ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 อะ <laughs> จบแล้วสวยๆโอเค โอเคผมรู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบนนะ <laughs> มึงแบนเถอะนะครับผมนะไอตัวนี้นะคือแบบคือเวลาลงโซโล่เนี่ยคือมันป่วนจัดเลยนะเพื่อนๆนี่ขนาดเราลงในคลาสสิกยังป่วนขนาดนี้ถ้าลงใน rank นี่มันจะป่วนขนาดไหนนะครับคือต่อให้เราจะเอาเวกมาแก้เอาอะไรมาแก้ก็เถอะนะผมคิดว่ามันก็ยังเป็นตัวที่มันป่วนอยู่นะครับคือถ้ามันมีถ้ามันมีฮีโร่ตัวนี้อยู่ในทีมอะทีมทีมเรามันจะเล่นยากเว้ยคือทีมฝั่งตรงข้ามอะมันจะเล่นยากสมมติว่าถ้าเราเลือกใช่ไหมทีมฝั่งตรงข้ามจะเล่นยากทันทีนะครับเพราะว่ามันจะโจนโดนไอ้กู๊ดเนี่ยมันมันป่วนอ่ะเพื่อนๆห้าหนึ่งเนี่ยป่วนแบบเสียหลักเสียการแล้วยิ่งเป็น skin นี้อีกนะโหเป็น skin ที่โคตรปั่นอ่ะ